ครับ สวัสดีครับ กับผมนายเอ็มนะครับ สุภกิจทองดีจาก เว็บ ดอท SourceCode ดอท ที วี นะครับ คลิปนี้มากับ episode นะครับ มือใหม่นะครับ เริ่มลงทุนหุ้นอเมริกานะครับ กับโปรแกรม Dime นั่นเองนะฮะ วันนี้จะเป็นการอัปเดตพอร์ตนะครับ ก็วันนี้วันที่ สิบเจ็ด นะครับ เดือนมีนาปี สองพันยี่สิบสี่ นะ episode นี้จะเป็น episode ที่ สิบ นะครับ วันนี้เราจะมาทำการอัปเดตนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ พอร์ตที่เราได้ลงทุนไปนะครับ แล้วว่ามีความคืบหน้าอะไรยังไง แล้วก็ มีจุดไหนบ้างนะครับที่เป็นประสบการณ์ แล้วก็เป็นความรู้ที่จะมาแชร์ให้ทุกท่านได้ รับรู้รับฟังกันนะครับ โอเคนะฮะเริ่มต้นนะครับจากเอกสารของ ทางผมนะครับที่ทำไว้นะครับนี่คือภาพรวมนะฮะก็คือด้านบนก็จะเป็นเอกสารที่ใช้ในการเก็บข้อมูล summary ทั้งหมดนะครับ ก็คือเป็นบทสรุปทั้งหมด ด้านล่างก็จะเก็บข้อมูลของการซื้อและสะสมหุ้นแต่ละตัวนะครับที่อยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็จะมีหลายแท็บนะครับ ก็จะมีแท็บที่ใช้ในการเก็บข้อมูลของการซื้อขายนะครับ ตรงนี้ก็คือการซื้อขายทั้งหมดนะก็จะถูกเก็บไว้ในนี้ ส่วนหุ้นนะครับของอเมริกาที่ ผมสนใจนะครับ แต่อยากได้ที่ราคาต่างๆ ผมก็จะมีการ list เอาไว้นะครับ แล้วก็เอกสารใหม่ล่าสุดนะครับที่ได้เอามาใส่ไว้ในนี้ก็คือเอกสารเกี่ยวกับ เรื่องของ dividend นะครับ ก็คือปันผลนั่นเองนะว่าในแต่ละปีนะครับมีการปันผลหุ้นอะไรนะครับจำนวนเท่าไหร่ และมีการหักภาษีไปแล้วเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีการเก็บรวบรวมไว้ณที่นี้ด้วยนั่นเองนะครับ คราวนี้เรามาเริ่มต้น นะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ในส่วนของเอกสารนะครับ มาดูกันนะฮะ น่าจะ ประมาณนี้นะครับ ก็เริ่มต้นลงทุนนะครับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับประมาณวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนเจ็ดนะครับผม ก็เวลาผ่านมาแล้วประมาณ สองร้อยสามสิบ วันนะครับ กำไรเฉลี่ยวันละประมาณ สิบเอ็ด บาทโดยประมาณนะครับ ตอนนี้พอร์ต ที่เงินที่อยู่ในระบบนะครับ เงินที่เข้าไปในระบบก็คือประมาณ สามหมื่นสามพัน นะครับ ดังที่ผมเคยเล่าให้ฟังตั้งแต่ episode แรกๆนะครับว่าจะมีการค่อยๆใส่เงินเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ในทุกๆเดือนก็จะทยอยเงินใส่เข้ามาเรื่อยๆ แล้วค่อยๆเพิ่มจำนวนเงินนะครับขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ก็คืออยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสามพัน นะครับ มูลค่าของพอร์ตตอนนี้อยู่ที่ สามหมื่นห้าพันห้า ห้าร้อยเจ็ดสิบจุดแปดสิบ สตางค์นั่นเองนะก็คือมีในส่วนของกำไรนะครับ ถ้าเราหัก หักตัดจากต้นทุนนะครับ เราจะมีกำไรอยู่ประมาณสัก สองพันห้าร้อย นะครับ ก็คือเมื่อคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ เจ็ดจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่คือณเวลานี้นะครับ ในส่วนของ rate ปัจจุบันนะฮะก็ดอลลาร์นะครับต่อ ในส่วนของไทยบาทนะครับหนึ่งดอลลาร์เท่ากับ สามสิบห้าจุดเจ็ดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ในส่วนของการ ซื้อนะครับซื้อสะสมหุ้น เป็น ยู เอส ดอลลาร์นะประมาณ สองร้อย นะครับ ยู เอส ดอลลาร์แล้วก็ส่วนที่เหลือนะครับส่วนเงินที่เหลือที่ พร้อมที่จะซื้ออยู่ประมาณ หกร้อย นะจะเห็นได้ว่าตอนนี้ผมมีกระสุนที่จะทยอยซื้อไปเรื่อยๆได้นะครับแล้วก็หาจังหวะซื้อ นะครับแล้วก็เงินบาทที่เหลือก็อยู่ประมาณสัก สี่พัน บาทนะครับโดยประมาณนะครับ นี่คือในส่วนที่ลองคิดกำไรในส่วนของมูลค่าตามค่าเงินเงินในจุดนี้นะครับในจุดนี้ นะครับเมื่อคำนวณเองโดยไม่ใช่โปรแกรม Dime นะจะกำไรอยู่ประมาณ สองพันหกร้อย นะครับแต่หากใช้โปรแกรม Dime นะครับเขาจะคำนวณตัวเลขกลมๆตัวนี้มาให้ นะครับแต่ถ้าเราคำนวณตามจำนวน ยู เอส ดอลลาร์ที่เรามีแล้วก็เงินบาทที่เรามีนะครับเมื่อเราบวกแล้วหักลบ จากจำนวนที่เราเอาเข้ามาในระบบเราจะมี ส่วนต่างอยู่ที่ประมาณ สองพันหกร้อย กว่าบาทนะนั่นเองนะครับก็เมื่อคิดคำนวณแล้วก็ประมาณ สิบเอ็ดจุดสี่แปด บาทนั่นเองก็คือกำไรในหนึ่งวันนะครับในหนึ่งวันก็ผ่านมาสองร้อยกว่าวัน มันเหมือนแต่ละวันมีเงินเข้ามานะครับประมาณ สิบเอ็ด บาท นะครับแล้วก็ โอเคในส่วนนี้ก็มีส่วนของปันผลด้วยนะครับมีส่วนของปันผลก็ประมาณสองดอลลาร์กว่าๆหรือคิดเป็นเงินบาทประมาณสักร้อยกว่าบาทนั่นเองนะครับผมโอเค คราวนี้มาดูในส่วนของภาพนะครับที่เป็นภาพกราฟนะภาพกราฟนี้ได้มาจากตารางด้านล่างนะครับก็เอาข้อมูลเพื่อให้เราสามารถเอามาดูได้ง่ายๆนะครับว่าหุ้นตัวไหนเราถือยังไงนะครับเราถือ invest นะฮะก็คือลงทุนเป็นจำนวนเท่าไหร่นะครับแต่แท่งยาวๆนี่คือลงทุนหนักนะนะครับส่วนของการ take profit ก็คือการซื้อซื้อขายขายนะครับก็มีการทำกำไรเป็นระยะเราก็จะมีแท่งสีแดงนะครับที่บอกว่าเรามีการได้กำไรประมาณเท่าไหร่นะครับเราก็จะมีในส่วนของ dividend ก็จะมีตุ่มๆสีเหลืองนะครับตรงนี้นะครับซึ่งก็จะเห็นอยู่นิดหน่อยนะครับตอนนี้หุ้นในพอร์ตที่ผมมีก็ประมาณนี้ นะครับในส่วนของ อาร์ม นะครับก็ยังไม่ได้ซื้อกลับนะนะครับก็จะแชร์ประสบการณ์ให้ฟังด้วยนะครับในส่วนของ อาร์ม นะฮะเพราะอะไรเพราะว่า อาร์ม เป็นส่วนที่ผมทำการขายไปแล้วผมลืมซื้อกลับนะครับและเมื่อราคาของหุ้น อาร์ม มันพุ่งทะยานไปทำให้พลาดโอกาสนะครับนี่คือส่วนที่ผมพลาดแล้วก็อยากมาแชร์ให้ทุกท่านได้รับรู้ว่า โอกาสที่ หุ้น ไอ พี โอ ที่มันจะเป็นแบบแบบนี้มันหาได้น้อยนะครับแล้วก็ในโซนที่พูดง่ายๆก็คือขายหมูนะครับแต่หุ้นหุ้น อาร์ม เนี่ยผมกะจะ เก็บสะสมต่อนะครับสัดส่วนของการ rebalance นะครับปัจจุบันก็จะมีพวกที่ลงทุน rebalance เยอะก็จะมีหุ้น F หรือหุ้น Ford นะครับ สาม เอ็ม นะครับที่ใส่ไปเยอะ ไปเยอะหน่อยนะครับแล้วก็ในส่วนของหุ้น เอ ไอ และ เอ็ม พี ดับเบิลยู นะครับก็จะเป็นหุ้นที่รองลงมานะครับแล้วก็อีกตัวก็คือ ดับเบิลยู บี เอ นะครับก็จะมีการ rebalance ตามสัดส่วนประมาณนี้นะครับในส่วนของการ ซื้อเพิ่มนะ top up ในส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของเขาเรียกว่า พอร์ตปัจจุบันนะครับกำไรหรือขาดทุนนะครับ ในส่วนของหุ้นของ Ford เนี่ยตอนนี้กำไรแล้วสองร้อยนะครับหุ้นของ สาม เอ็ม ก็กำไรแล้วแต่ยังไม่ได้ขายนะนะครับส่วนของหุ้นอื่นนะครับจะเห็นว่าตรงนี้ประมาณสามร้อยแล้วหุ้น อาร์ม เนี่ยประมาณสองร้อยเพราะว่าผม rebalance สี่ร้อยนะครับก็คือเริ่มต้นเล็กๆน้อยๆก่อนนะครับแต่ยังไม่ถึงนะยังไม่ถึงจุดซื้อนะครับแปลว่าผมต้องซื้อตรงนี้ประมาณสองร้อย นะครับแต่ผมยังไม่ได้ซื้อนะครับหุ้น Coinbase ผมก็ยังไม่ได้ซื้อนะนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกราฟกันว่าเป็นยังไงนะครับพวกนี้ยังไม่ได้ซื้อนะครับทำให้มันเป็นตัวหนาๆอย่างนี้ไว้อยู่นะครับแล้วก็ในส่วนของเอ่อหุ้นตัวอื่นก็จะมีส่วนส่วนที่แบบเริ่มกำไรแล้วนะครับเริ่มเริ่มกำไรแล้วส่วนที่เป็นกำไรนะครับก็เราก็จะเห็นเป็นตัวเลขนะครับ อ่าแล้วก็จำนวนที่กำไรหรือขาดทุนเราก็จะเห็นตัวเลขตรงนี้นะครับส่วนของแชร์นะครับหรือจำนวนหุ้นที่มีก็จะมี list ข้อมูลไว้นะครับในส่วนของ dividend นะครับว่าได้ dividend ของปีนี้ประมาณเท่าไหร่ก็จะมีการใส่ไว้นะครับแล้วก็คำนวณดูว่าเปอร์เซ็นต์ dividend นะครับประมาณเท่าไหร่นะครับแล้วก็ ส่วนนี้ก็คือส่วนที่ลงทุนอยู่นะครับบางตัวก็ยังไม่ได้ลงทุนมันก็เลยเป็นศูนย์นะฮะแล้วก็ในส่วนที่ take profit ไปแล้วนะครับก็คือขายทำกำไรไปบ้างแล้วได้กำไรเท่าไหร่มันก็จะอยู่ในโซนนี้ นะครับก็ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับก็จะเห็นว่ามีมีหลายตัวเลยกำไรเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับกำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ก็เนื่องจากเรายังอยู่ในโซนของเขาเรียกว่าอะไรเล่นรอบนะครับก็คือราคาอยู่ในโซนล่างนะครับผมชอบเล่นหุ้นในในโซนล่างเลยครับแล้วก็ซื้อสะสมนะครับเมื่อดีดก็จะขายนะครับเมื่อย่อผมจะเริ่มทยอยซื้อทำให้เปอร์เซ็นต์ ของพวกนี้มันจะบวมขึ้นนะครับมันจะดูเยอะมันจะดูเยอะแต่ในความเป็นจริงก็คือต้นทุนที่ผมเพิ่งใส่เข้าไปมันยังน้อยอยู่ นะครับทำไมต้องทำอย่างนั้นนะฮะส่วนตัวนะครับมองว่า เนื่องจากเราไม่ได้มีเงินมากนะครับผมก็อาศัยการทยอยสะสมเงินเข้ามานะครับใส่เงินเข้ามาในระบบ นะครับเหลือจำนวนเงินเท่าไหร่ก็ทยอยสะสมหุ้นไปตามจังหวะนะครับบางจังหวะก็จะมีการขายบางจังหวะก็จะมีการซื้อเพิ่มนะครับนี่คือภาพที่คุณเห็นนะปัจจุบันนะครับก็จะเห็นว่าในหุ้น F นะก็จะมีหลายไม้ด้วยกันนะครับแล้วก็จะมีไม้คือภาพรวมตรงนี้ก็คือกำไรแล้วนะครับตรงนี้ที่ถ้าเป็นสีแบบนี้ นะครับ เอาเป็นสีน้ำเงินแล้วกันนะนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับเป็นตัวเลขบวกแปลว่าปัจจุบันนะครับกำไรในภาพรวมแล้วนะครับ ก็จะมีไม้ที่ได้กำไรนะครับ แล้วก็มีไม้หลายไม้ที่ยังขาดทุนอยู่นะครับ แต่ภาพภาพรวมคือกำไรนะครับ ภาพรวมคือกำไร สามารถที่จะขายไปได้ก็คือเกินจากจำนวนที่เรา rebalance ไว้นะครับ ประมาณ สองร้อย เกือบ สามร้อย บาท โดยประมาณนะครับ โดยประมาณ คราวนี้มาดู in อ่า ไอ เอ็น ที ซี นะเมื่อสักครู่นี้คือหุ้น Ford นะครับ ไอ เอ็น ที ซี หรือ Intel นะครับ ก็ปัจจุบันนะครับก็ติดลบอยู่นะครับ ผมก็จะเปลี่ยนสีนิดนึงนะครับ ยังติดลบอยู่นะครับ ตรงนี้ถ้ามันถึง สองร้อย เมื่อไหร่ผมก็จะเริ่มทยอย rebalance เข้าไปเพิ่มนะฮะ อาจจะเพิ่มตัวเลขตัวนี้จาก rebalance สี่ร้อย เป็น rebalance แปดร้อย นะครับ แล้วก็ซื้อเข้าไปอีกนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ซื้อไปอีก สองร้อย นะ ตอนนี้อยู่ระหว่างที่ผมเริ่มกลับเข้าไปสะสมนะ Intel ผมมีการซื้อการขายเป็นระยะนะครับ แล้วก็มีปันผลเป็นระยะด้วยนะครับ ก็จะมีการทำอย่างนี้ต่อไปนะครับ ทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะฮะ ก็ประมาณสักครึ่งปีนะครับ ครึ่งปีเดี๋ยวน่าจะมีการทำคลิปนี้ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าผลการดำเนินการเป็นยังไงนะครับ สาม เอ็ม นะครับ ก็ตอนนี้ก็ตัวเลขเกินแล้วนะฮะ ก็คือ rebalance เกินมาแล้วนะ ก็คือกำไรนั่นเองนะครับ จากจุดที่เริ่มเริ่มนะครับ เริ่มนะ ก็คือกำไรส่วนนี้ยังไม่รับรู้นะครับ ยังไม่รู้รับรู้ก็คือยังไม่ได้ขายนั่นเองนะครับ ไอ ไอ พี อาร์ นะครับ ก็จะอยู่ในระหว่างที่รอให้มันลงหนักนะครับ เพื่อจะได้สะสมนะครับ หุ้นคอยนะครับ ก็จะขายไปแล้วนะฮะ แล้วก็ยังไม่ได้รับกลับนะ ในส่วนของสัดส่วนของการ rebalance คือประมาณ แปดร้อย นะครับ ก็รอจังหวะในการซื้อหุ้นคอยนั่นเองหรือ Coinbase นะครับในส่วนของหุ้น อาร์ม นะครับ ส่วนนี้ก็แค่ สี่ร้อย นะ ก็ยังไม่ได้ซื้อนะครับ ยังไม่ได้ซื้อ ซื้อไปแล้วขายไปแล้วและไม่ได้ซื้อกลับนั่นเองนะครับ แล้วก็อีกหุ้นหนึ่งนะครับ หุ้น เอ ไอ นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการสะสมนะครับ แล้วก็สัดส่วนการสะสมปัจจุบันนะครับ ก็จะมีไม้ที่ติดลบอยู่นะครับ ไม้นี้เริ่มกำไรหน่อยๆนะครับ บางๆนะครับ อ่า ดับเบิลยู บี เอ นะครับ ก็รอเพื่อสะสมเพิ่มนะครับ แล้วก็ เอ็ม พี ดับเบิลยู นะครับ ก็ปัจจุบันกำไรไปแล้วนะครับกำไรไปแล้ว เริ่มกำไรไปแล้วนะครับ ในโซนนี้นะครับ ก็จะมีโซนที่เราซื้อแพงอยู่นะครับ มันก็จะติดลบอยู่ พอราคาลงมาด้านล่าง เราทยอยด้านล่างนะครับ เราทยอยซื้อด้านล่าง ทำให้ภาพรวมตอนนี้เรากำไรไปเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยนี่คือตัวเลขที่แสดงให้เราเห็นนะครับ ไม่ไม่ต้องรีบนะครับ ไม่ต้องรีบ Enphase นะครับ ก็จะเป็นตัวใหม่ที่ที่เอาเข้ามานะ ก็ rebalance แค่ สี่ร้อย นะครับ อนาคตอาจจะเพิ่มเป็น สี่ ห้าร้อย หกร้อย ก็อะไรก็ว่าไปนะครับ ขึ้นอยู่กับการอ่านกราฟด้วยนะฮะ แล้วก็รอให้มันร่วงนะครับ เพื่อจะได้สะสมเพิ่มนั่นเอง อี แอล นะครับ ก็กำไรนิดหน่อยบางๆนะครับ ก็รอให้มัน ย่อแรงๆอีกรอบเราจะได้สะสมนะครับ นี่คือภาพรวมนะภาพรวมของพอร์ตนะพอร์ตที่ผ่านมาก็ กำไรเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ดีกว่าในช่วงปลายปีที่แล้วนะก็มีหุ้นหลายตัวเข้ามานะครับ จะกำไรเยอะกว่านี้ถ้า ใจเย็นนะครับ แล้วก็ขาย อาร์ม นะครับ ในเวลาที่เหมาะสมกว่านี้นะครับ ก็จะได้กำไรที่ ที่ทำให้พอร์ตดูดีขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับ ผมมีกระสุนเหลืออยู่ นะครับ ทั้งเป็น ยู เอส ดอลลาร์แล้วก็ไทยบาทนั่นเองนะก็ยังสามารถที่จะสะสมไปได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็สามารถดูกราฟดูอะไรไปได้ด้วยนะครับ คราวนี้ มาดูในส่วนของ กราฟราคาแล้วกันนะครับ ดาวโจนส์นะครับ ดี เจ ไอ ของเราเป็นยังไงบ้างนะครับ ไม่ได้ดูมานานนะครับ จาก ในส่วนของดาวโจนส์นะครับ เดี๋ยวกลับดูที่ดาวโจนส์ก่อนนะ นะครับ ภาพรวมเป็นไงนะครับ ก็ไปทำ all time high เนาะ ถ้าดูเป็นกราฟมันนะครับ กราฟมันก็ ราคาเบรกนะครับ แล้วก็ไปต่อนะครับ ก็ถือเป็น ความรุนแรงนะครับของการขึ้นรอบนี้นะครับ แล้วเป็น all time high นะครับ แล้วก็ยังคง ไม่มีอาการที่จะลงนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้ทำ high ใหม่ของเดือนนี้นะ นะครับ อาจจะเกิดการย่อนะครับ เกิดขึ้นได้นะครับ ตรงนี้ นะครับ ก็รอดูว่าเดือนนี้จะเป็นยังไงในวันเวลาที่เหลือ ถ้า break high ได้อีกก็ยังสามารถไปทำ all time high ใหม่ ด้านบนได้นะครับ แล้วก็รอลุ้นนะครับว่าจะถึงประมาณไหนนะ ถ้าให้ผมคาดการณ์นะครับ ก็ คาดการณ์โดยการ ดู นะครับ จากสวิงที่มันขึ้นมานะครับ ก็ประมาณนี้แถวๆนี้นะครับแถวๆนี้นะ นะประมาณนี้ ตามปลายยอดเลยนะครับ ตาม นี่คือคาดการณ์นะนะครับ แล้วก็ประมาณแถวนี้นะครับ ซึ่งซึ่งมันก็ถึงแล้วนะฮะถ้าถ้าดูในภาพภาพรวม มันซึ่งมันก็ถึงแล้วตรงนี้ นะครับ ในส่วนของ ดี เจ ไอ นะครับ หรือดาวโจนส์นะครับ ในส่วนของ อาร์ เอส ไอ เอง นะครับ ก็อยู่ในลักษณะคล้ายๆ จะเริ่มเป็น bearish divergence นะครับ เกิดขึ้นเป็น bearish divergence นะครับ จุดนี้เป็นโซนที่คุณจะต้องระมัดระวัง นะครับ และนี่คือกราฟมันด้วยนะครับ ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ เพราะราคามันขึ้นมาแล้วเป็นลักษณะของ bearish นะครับ ก็หวังว่ามันจะยังรักษาทรงของการขึ้นได้ต่อไป นะครับ ในโซนของ การขึ้นแบบลักษณะเช่นนี้นะครับ นี่นะฮะ ประมาณนี้นะครับ ถ้าขึ้นเป็นซิกแซกนะฮะเดี๋ยวมันก็จะลงมาแถวแถวโซนล่างแล้วก็เด้งต่ออีกรอบ นะครับ ก็จะเป็นลักษณะของ อาร์ เอส ไอ ที่มีการขึ้นการย่อการขึ้นการย่อนะครับ เป็นลักษณะคล้ายๆแบบนี้ คราวนี้ไปดูหุ้นนะฮะ ตัวที่เป็นตัวที่ผมอยากจะแชร์นะ ก็คือในส่วนของหุ้น อาร์ม นะครับ หุ้น อาร์ม ที่หลายคนมองว่ามันแพงเกินไปนะครับ มันนู่นนี่นั่นนะครับ แต่ก็นั่นแหละนะผมไปสะสมอยู่ในโซนล่างนะครับ แล้วก็ผมขายไปในระดับที่รวดเร็วไปนะครับ ก็คือตรงนี้ นะครับ แล้วก็ลืมนะฮะลืมที่จะเก็บของกลับนะครับ หลังจากรู้ตัวอีกทีก็ขึ้นมาด้านบนเรียบร้อยแล้วนะครับ ในหุ้น อาร์ม นะครับ ก็ถือว่า รุนแรงมากนะครับในหุ้น อาร์ม นะ แล้วก็ มาดูในลักษณะของ week นะครับ รายสัปดาห์เกิดอะไรขึ้นบ้าง นะครับ รายสัปดาห์ก็จะมีอาการของการย่อตัว นะครับของหุ้น อาร์ม อยู่นะครับ ก็เป็นสัปดาห์น่าจะเป็นสัปดาห์แรกนะที่เริ่มมีการอ่อนตัวนะครับ แล้วก็เราก็จะมองหาจุดรับนะครับ ถ้าราคาลงมาในอนาคต ซึ่งราคาที่ผมเล็งไว้ก็คือในโซน เจ็ดสิบแปด เอ่อ หกสิบจุดแปด นะฮะ กับ เจ็ดสิบแปดจุดหก ซึ่ง ก็รอให้ราคาลงมาแล้วค่อยทยอยสะสมต่อไปในหุ้นตัวนี้นะครับ หุ้นหลายตัวนะ ไล่เรียงนะครับ เอ ไอ นะครับ ก็จะมีการซื้อซื้อขายขายนะ ก็จะมีการซื้อล่างนะครับ แล้วก็มีการทยอยขายนะครับ แล้วก็รับกลับแล้วก็ขายนะครับ ก็ยังอยู่ในทรง แบบนี้อยู่นะครับ ยังอยู่ในทรงของสามเหลี่ยม เป็นลักษณะของคล้ายๆจะเป็นการ reversal นะครับ ในส่วนของหุ้น เอ ไอ นะ ผมจะชอบหุ้นที่มัน เอ่อ เคยขึ้นอยู่สูงแล้วลงมาหนักนะฮะ ตรงนี้ประมาณ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะในหุ้น เอ ไอ แล้วก็ลงมาอยู่ด้านล่างนะครับ โซนล่างเนี่ยจะเป็นโซนที่ผมจะเริ่มเข้ามา action นะครับ แล้วก็ทยอยสะสม นะครับ ในส่วนของหุ้น เอ ไอ หุ้น อาร์ม ดูไปแล้วนะครับ หุ้น Ford นะครับ ก็ลักษณะคล้ายๆกันนะครับ ก็คือหุ้นที่เคย ไปทำที่สูงๆนะฮะ แล้วก็ลงมานะครับ และปัจจุบันหุ้นของ Ford ก็อยู่ลักษณะของการ sideway ในกรอบเวยะ อ่า กรอบ กรอบใหญ่นะครับ เป้าหมายจริงๆคือผมอยากได้หุ้น Ford ในราคาด้านล่างนะครับ ในราคาโซนล่าง ถ้าได้ราคาโซนล่างนะโซนข้างล่างต่ำกว่าประมาณต่ำกว่าแปดนะครับ แปด ยู เอส ดี นะครับ ก็จะดีมาก เพราะว่ามันจะทำให้เราสามารถที่จะเก็บหุ้นตัวนี้ได้นานขึ้นนะครับ การเล่นในโซนนี้เป็นแค่การเล่นเพื่อฆ่าเวลาเท่านั้นนะครับ Intel นะครับ Intel ก็มีการดีดกลับขึ้นไปนะครับ จากโซนที่รับนะ จุดนี้ก็ถือว่าได้กำไรพอสมควรนะครับ ในส่วนของ Intel แล้วก็ในกราฟมันของ Intel เองนะครับ ก็มีอาการแดงๆมาเป็นเดือนที่สองนะครับ เดือนนี้เป็นเดือนที่สองที่ออกอาการแดงๆนะครับ เป็นลักษณะโดจิและแดงๆ จึงซึ่งคาดว่าน่าจะมีความสามารถในการจะ ย่อและพักฐานลงมาด้านล่างได้ ฉะนั้น Intel จึงเป็นส่วนที่ น่านั่งนั่งทับมือนะครับ ใครไม่มีก็นั่งทับมือรอไปก่อนนะครับ สาม เอ็ม มีปัญหาเรื่องเรื่องโน่นนี่นั่นนะครับ แต่ก็นั่นแหละมันเป็นโอกาสที่เราจะเริ่มเข้าไปเล่นเข้าไปทยอยสะสมในโซนนี้นะครับ จะเป็นโซนแรกที่ผมเข้าไปทยอยสะสมและก็หวังจะได้ราคาของมันต่ำกว่า แปดสิบ นะครับ อยากได้ต่ำกว่า แปดสิบ ยู เอส ดี นะ ซึ่งหากเป็นไปได้นะครับ ได้ประมาณสัก หกสิบ นะ หกสิบ เจ็ดสิบ แถวๆนี้จะดีมากๆในส่วนของหุ้นของ สาม เอ็ม นะครับ มันทำให้เราสามารถเก็บหุ้นเหล่านี้ได้นานนะครับ ถ้าได้เราได้ราคาต่ำ นะครับ เอ็ม พี ดับเบิลยู นะก็ลงมานะครับ แล้วก็ทำ New Low นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Case Study ของผมนะครับ ที่ใช้ในการที่จะรับดาบนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าทรงของการขึ้นของมันและการลงของมันนะครับ ค่อนข้างรุนแรง แล้วก็ทะลุ เจ็ดสิบแปดจุดหก ของ Fibo ลงมาด้านล่างนะครับ แล้วมาลงมาพร้อม volume นะครับ การที่มี volume มากแปลว่ามีคนขายมาก และแน่นอนว่าถ้ามีคนขายได้แปลว่ามีคนรับนะครับ ระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายมีการรับและมีการทำธุรกรรมกันในโซนล่าง ฉะนั้นตรงนี้น่าจับตามองนะครับ ในส่วนของหุ้น เอ็ม พี ดับเบิลยู นะครับ ว่า จะมีเดือนใดที่มันสามารถที่จะ reversal กลับขึ้นไปในโซนบนได้ ตรงนี้น่าลุ้น นะครับ ว่ามันจะไปได้หรือเปล่า แต่อาจจะต้องรอให้ volume มันลดลงก่อนนะครับ volume มันต้องลดลงก่อนนะ คือ volume ลงมามาก volume ราคาลงมามากนะครับ volume เริ่มเพิ่มนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นจะต้อง volume เริ่ม เริ่มมี activity น้อยลง นะครับ ในส่วนราคาจำเป็นจะต้องค่อยๆทยอยขึ้น ผิดกับ volume ที่หายไปนะครับ นั่นคือการในส่วนที่ลุ้นการ reversal ของหุ้นตัว เอ็ม พี ดับเบิลยู ดับเบิลยู บี เอ นะครับ ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันก็คือหุ้นที่ลงมาแตะในระดับ เจ็ดสิบแปดจุดหก นะครับ ก็ลงมาแตะ เจ็ดสิบแปดจุดหก แล้วนะครับ ก็ลุ้นที่จะดีด reversal กลับขึ้นไป หากไม่สามารถดีดกลับขึ้นไปได้ เจอกันโซนล่างนะครับ ซึ่งโซนนี้คุณต้องแบ่งเงินดีๆนะว่าคุณจะเข้า ในโซนสะสมตรงนี้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เช่นผมเข้าตรงนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แปลว่าผมต้องมีเงิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อรอซื้อสะสมที่ในระดับ ต่ำกว่า ต่ำกว่า เก้าดอลลาร์แล้วกันนะครับ โดยประมาณนะนะครับ ซึ่งตัวเลขที่ผมอยากได้จริงๆก็อยู่ประมาณสักโหดหน่อยนะครับ ประมาณ หก เจ็ด ดอลลาร์ด้านล่าง นะครับ ตัวนี้ก็หวังว่าให้ให้มันลงนะครับ หวังว่าให้มันลง หุ้นมันต้องลงนะครับ เพราะว่าเราอยากได้ของ นะครับ เราจะต้องได้ในโซนโซนราคาที่เราได้เปรียบ นะครับ ถ้าเราเข้าในโซนราคาที่เราเสียเปรียบก็ก็ไม่ควรจะเข้านั่นเอง อี แอล นะครับ อี แอล ก็มีการลงมานะครับ แล้วก็ อี แอล จะเป็นโซนที่ผมรับดาบได้อย่างสวยงามนะครับ มีการ take profit ไปแล้วปัจจุบันก็รอให้มันย่อนะครับ แต่ลักษณะของ อี แอล ตอนนี้ เอ่อมันเด้งขึ้นมาประมาณหลายเดือนแล้วนะนะครับพยายาม sideway มี doji เรียบร้อยนะครับลักษณะลักษณะคล้ายๆ sideway up volume high นะครับตัว อี แอล นะครับลุ้น sideway ทยอยสะสมแล้วก็ลุ้นการ reversal ขึ้นไปด้านบนนะครับตัวของ อี แอล นะเพราะมันลงมาอยู่ระหว่าง หกสิบจุดแปด กับ เจ็ดสิบแปดจุดหก นะครับ ส่วน coin นะครับ coin มันขึ้นตามบิตคอยนั่นเองนะครับ Coinbase เมื่อราคาบิตคอยพุ่งทะยานขึ้นมา หุ้น coin ก็ยังทะยานขึ้นมานะครับผมมีการทำกำไรไปแล้วนะครับในโซนนี้ทำให้ตอนนี้ไม่มีของนะจำเป็นต้องรอการย่อของหุ้นคอยต่อไปนะครับ เรามีหุ้นหลายตัว ฉะนั้นในช่วงเวลาที่เรารอหุ้นบางตัวนะครับให้มันลงมาเราก็สามารถไปเล่นในหุ้นตัวอื่นได้นะครับไม่จำเป็นต้องพยายามจะเอาชนะมันให้ได้ทุกรอบนะครับไม่จำเป็นนะครับ ไอ ไอ พี อาร์ นะครับ ก็ volume หายนะครับราคาลงมีการแลกเปลี่ยนกันในโซนราคาล่างนะครับมีการแลกเปลี่ยนตั้งแต่โซนราคาล่างและมีการลากทำ lower low หนึ่งดอกนะครับที่ Fibo เจ็ดสิบแปดจุดหก นะครับดูน่าสนใจนะครับในส่วนของ ไอ ไอ พี อาร์ มีการซื้อสะสมและมีการขายคาดว่าเดี๋ยวประมาณสัปดาห์หน้าผมน่าจะเริ่มทยอย เอ่อเข้าไปเริ่มสะสม เพิ่มในส่วนของหุ้นตัว ไอ ไอ พี อาร์ อีกรอบนะครับให้ volume มันลดลงกว่านี้หน่อย นะครับแล้วราคา sideway นะครับแล้วหลังจากนั้นอาจจะรอให้มันกดนะฮะแล้วทยอยเก็บเพิ่มเก็บเพิ่มเก็บเพิ่มนะครับตัวนี้อาจจะใช้เวลาหลายเดือนในการในการสะสมนะครับในการสะสมแล้วก็เป้าจริงๆก็คือเป้าให้มัน ลงมาอยู่ประมาณสักผมอยากได้ประมาณต่ำกว่า แปดสิบห้า นะครับซึ่งตอนนี้มันประมาณ เก้าสิบเจ็ด นะครับแต่ว่าโซนนี้ผมมีการเก็บและขาทำกำไรไปแล้วนะครับก็คือเก็บกำไรไปเรียบร้อยแล้ว นะครับบางส่วนเท่านั้นเอง Enphase นะครับก็ลักษณะกราฟของ Enphase ก็คล้ายๆหลายตัวก็คือลงมาแตะที่ เจ็ดสิบแปดจุดหก นะครับแล้วทำ ซิกแซกนะฮะลักษณะ sideway ออกข้างนะครับซึ่งมันก็ยังไม่เลือกทางนะตอนนี้ยังไม่เลือกทางว่ามันจะ sideway ต่อไปนะครับมันจะกดลงมาอีกรอบหนึ่งหรือมันจะ reversal กลับขึ้นไปด้านบนเลยนะครับแล้วก็สำหรับหุ้นตัวอื่นที่เล็งๆไว้ก็อย่างที่เห็นนะครับที่ผมเล็งๆไว้นะก็จะมีหุ้นเกี่ยวกับ ไอ ที นะครับก็คือ Snow นะครับหรือ Snowflake นั่นเองก็รอมันกด low มาอีกรอบนะครับ Snowflake ส่วน Datadog นะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ทะยานขึ้นไปแล้ว นะครับทำให้พลาดจังหวะนะ นะครับจุดรับจริงๆก็คือจุดนี้แหละนะครับที่ตีไว้ นะครับแต่ก็ไม่ได้เข้านะไม่ได้เข้าทำให้เจ้าตัว Datadog เนี่ยถ้าจะวิ่งตามค่อนข้างเหนื่อย นะครับอาจจะต้องรอให้มัน sideway นะครับแล้วก็ออกข้างแล้วมีกดสักรอบหนึ่งเพราะว่า volume ตัวนี้เริ่มเริ่มหายแล้ว ก็ รอให้มันย่อลงมานะครับ นี่คือภาพรวมนะครับในส่วนของ การอัปเดตพอร์ตปัจจุบันนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยสำหรับใครก็ตามนะที่เริ่มลงทุนมือใหม่นะครับเริ่มลงทุนหุ้นอเมริกานี่คือวิธีการที่ผม ทำนะครับ หวังว่าจะได้ไอเดียและนำไปประยุกต์ใช้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ